โรคหัวใจ โรคเบาหวานที่เกิดจากกรรมเก่า ถ้าเป็นโรคหัวใจ เกิดจากกรรมที่ชอบกินเนื้อสัตว์ ที่ใช้ทำเป็นอาหาร แบบที่ยังเป็นๆ ให้แก้กรรมด้วยการใส่บาตร แล้วไปปล่อยสัตว์ที่แม่น้ำลำคลอง หรือทะเล ถ้าเป็นโรคเบาหวานให้เพิ่มน้ำตาล1ถุง ใส่บาตรพร้อมพระสะดุ้งมาร อุทิศให้เฉพาะวิญญาณที่อาฆาตเกี่ยวกับโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นก่อนทำบุญทุกครั้ง เช่น จบเงิน หรือเครื่องบวช แค่ฟังผู้อื่นทำบุญก็ได้บุญไปกับเขาด้วย เพียงน้อมจิตอนุโมทนาบุญกับเขาด้วย ก่อนทำบุญก็ตั้งนะโม3จบ แล้วบุญทุกอย่างที่เป็นปัจจัย วัตถุสิ่งของ หรือแผ่บุญภายใน ก็ขอถวายบุญนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า5พระองค์ก่อน ถ้าเป็นสิ่งของควรจะวางไว้ที่หิ้งพระ และจุดธูปหรือใช้จิตถวายพระพุทธที่บ้านก่อนก็ได้ และขอให้บุญกุศลทั้งหมดส่งมายังข้าพเจ้าก่อน ขอให้ข้าพเจ้ามีพลังแก่กล้า มีเดช ปัญญา โภคะ แล้วจึงนำส่งให้ผู้มีพระคุณ บิดา มารดา ครู อุปัชฌาย์ อาจารย์ บุตร ธิดา สามี ภรรยา บริวาร ทุกภพทุกชาติ ผู้ที่มีชีวิตอยู่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มาร หรือหมู่พาล มีชีวิตอยู่ อาจจะเป็นคู่ หุ้นส่วนงาน หรือหุ้นส่วนชีวิต บุตร ธิดา หรือผู้มีพระคุณต่อประเทศชาติ องค์พระมหาราช หรือองค์วีรสตรีไทย เจ้าหนี้ และลูกหนี้ธนาคารให้เจริญรุ่งเรือง เขาดีเราก็ดี กระแสบุญจะทำให้เรามีความสุข และสำนึกถึงความรับผิดชอบชั่วดี และจะยินดีชื่นชมในตัวเราเป็นพิเศษ เป็นภายในลึกๆของความรู้สึกที่ดีต่อผู้แผ่เมตตาให้ ทุกอย่างจะสำเร็จดีอย่างไร อยู่ที่บุญบารมีของเรา อุทิศให้อาหารที่เรารับประทาน หมู เป็ด ไก่ กุ้ง ปู ปลา สัตว์เหล่านี้เขามีอายุไข การตายก่อนอายุไข เขาก็ทุกข์ทรมานใจ เพราะยังใช้กรรมไม่หมด สัตว์เล็กใหญ่น้อย ถ้าให้แล้วจะเป็นการอโหสิกรรมไม่ต่อภพชาติ และพวกเขาจะไปเกิดใหม่ในภพที่ดี อาจเป็นเทวดา กรวดน้ำตั้งนะโมสามจบ ขอให้พระแม่ธรณีเป็นทิพยาน อานิสงส์จากการแชร์ธรรมะเป็นธรรมทาน 1. กรรมเวรจากอดีตชาติจะได้ลบล้าง 2. หนี้เวรจะได้คลี่คลายพ้นภัยจากความทุกข์ 3. โรคภัยไข้เจ็บจากเจ้ากรรมนายเวรจะได้พ้นไป 4. กิจการงานจะราบรื่นสมความปรารถนา 5. บารมีคุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข 6. พ่อแม่จะมีอายุยืนยาว 7. วิญญาณของผู้ที่เรารักและเคารพจะได้ไปสู่สุคติ ผู้ใดที่แชร์ธรรมะอย่างต่อเนื่อง กุศลนั้นจะส่งผลให้ผู้นั้นเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เพียบพร้อมด้วยลาภยศอายุสุขะพละ จิตใจผ่องใส และยังส่งผลถึงบุตรหลาน3รุ่นให้เจริญรุ่งเรือง เมื่อละสังขารแล้วจะได้เป็นเทวดา